A storm of time took VIPO and his friends to the island of time for a dangerous adventure. VIPO, the flying dog, will he ever get back home? The season rulers are trying to possess the four magic stones. It's a challenge full of danger. VIPO, where are you? Just have to win. Let the quest begin. VIPO, VIPO and his friends find the magic stones. Fight the gods and in the end, find your way back home. Na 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 na. VIPO, you must get the stones and find your way back home. VIPO.
ตอนสู่วีโป้แลนด์ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า คืนนี้จะเป็นคืนสุดท้ายบนเกาะกาลเวลา และตอนเช้าเราก็จะได้กลับบ้านแล้ว แต่เราก็ยังไม่วางใจ จึงต้องเฝ้าระวังเครื่องรางให้ปลอดภัย
บิ๊กออกถูกสุนัขบินหลอกบิ๊กออกไม่ได้ก้อนหินบิ๊กออกโกรธสุดๆเฮ้ย เฮ้ยต้องมีทางที่ออกจะได้เครื่องราง อย่า โอ้ย เจ้าแห่งฤดูกาลทำไมต้องมาหลอกบิ๊กออกที่ปราสาทด้วย
ไม่ได้มาหลอกเจ้า
มามอบเกียรติ
เรามาเพื่อมอบมงกุฎ
ให้ Time Master คนใหม่ Time Master ออกชอบชื่อนี้จริงๆเลยแต่ออก ออก ออกไม่มีเครื่องรางอ่ะ
เราหาหนทางเอามาได้
เราต้องการให้เจ้าช่วย ขวางมนต์แห่งน้ำตก ก่อนที่ Time Master จะฟื้นฟูพลัง
พระอาทิตย์กำลังขึ้น ถึงเวลาแล้ว
โอ้ ว้าว ว้าว
เฮ้ยเฮ้ยจัดการเดี๋ยวนี้เจ้าพวกออกหลังยาวเว้ย
อีกไม่นานเครื่องรางก็จะเป็นของเรา
ใช่แล้ว
ฮะเออฮะ Time Master หายไป โอ้
<laughs>
เครื่องรางเป็นของไทม์มาสเตอร์ ฮะ
อยู่
โอ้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  โอ้
โอ้ย เครื่องรางก๊อก ไป
เรายอมให้ออกเอาเครื่องรางเราไปไม่ได้ไปเถอะ
ออกเป็น Time Master ใช่ไหม
เออเออเออก่อนอื่นจะต้องท่องมนต์นี้ก่อน ด้วยพลังอำนาจแห่งฤดูกาลทั้งสี่ จงนำกลับมาโลกนี้อีกครั้งหนึ่ง
ด้วยพลังอำนาจแห่งฤดูกาลทั้งสี่จงนำกลับมาโลกนี้อีกครั้งหนึ่งอ๋อ
อืม ว้า
<laughs> ออกเป็น Time Master แล้วใช่ไหม
เออใช่แล้ว แต่ก่อนอื่น ออกต้องหลับตาก่อน ราชินีแห่งใบไม้ผลิจะทำให้เจ้าเซอร์ไพรส์สุดๆ
โอ้ย ออกชอบเซอร์ไพรส์สุดๆดูจูจุ๊บ
เซอร์ไพรส์
เน่เครื่องรางของออกนะ
ไม่ใช่แล้วล่ะจ้า เขาว่าข้าควรจะได้เกาะกาลเวลา ด้วยพลังแห่งหินวิเศษทุกฤดูกาลต้องเป็นของข้า
เฮ้ยมอบเครื่องรางให้คิงซัมเมอร์มันร้อนเกินกว่าเจ้าจะรับมือย่า
สำหรับเจ้าก็หนาวไป
เออ
ราชินีออทัมจะพัดเครื่องรางให้ไปจากเจ้า
เว้ย
เฮ้ย
ได้แล้วขอบใจ
เจ้าตัวเขียวจะไม่มีทางหนีข้าไปได้หรอก
หนีข้าก็ไม่พ้นด้วย เครื่องรางต้องเป็นของข้า
ของข้าต่างหากล่ะ
โอ้ โอ้ย
ฮะ
ได้แล้ว
อย่านะมันเสี่ยงเกินไปที่จะทำอะไรโง่ๆแบบนั้น
ตอนนี้บิ๊กออกเป็นเจ้าแห่งฤดูกาลออกจะทำให้หินวิเศษเชื่อฟังหลังจากที่ออกสั่ง
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย นี่ยาฮ่าฮ่า วิ เฮ้ยนี่แน่ อ่านี่นี่
เออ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 
เฮ้ย เฮ้ย
ระวัง
เฮ้ยนี่แน่
โอ้
จ้า
ส่งเครื่องรางให้ฉันออกแกจะทำให้ทุกอย่างหายไปหมด
เงี้ย หายไปเหรอเงี้ย งั้นบิ๊กออกบอกลาสุนัขบินกลับไปได้แล้วนะ bye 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 bye
โอ้
ออกเอาเครื่องรางมาเดี๋ยวนี้
หา เงี้ยสนิฟเฟิลน่าจะหายไปด้วย หินเอ๋ยหินวิเศษส่องแสงแวววาวส่องสนิฟเฟิลกลับเออเออส่งเออ
ก๊อกโง่ที่สุดหายไป
งา งา
<laughs> ออกโง่ที่สุด
เอาเลยนะ ฮะโอ้ สำเร็จแล้วสนิฟเฟิล อ๋อ
อ่า
ฮะ โอ้โห โอ้
อ๋อ
โอ้ ว้าวโอ้ ว้าว ไทม์มาสเตอร์
วีโป้ ข้าต้องจัดการอะไรบางอย่างก่อนจะส่งเจ้ากลับบ้าน
อ๋อ
ด้วยพลังอำนาจแห่งหินวิเศษจงนำสิ่งในอดีตกลับมาปัจจุบัน
โอ้
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเกือบล่วงเงา
เจ้าช่วยก่อนนี้ไว้ทำให้เจ้าและเพื่อนต้องเสี่ยงอันตราย บางทีอาจจะเป็นไปได้ว่านี่คือชะตากรรม
ผมเหรอ เออ คงต้องมีใครคอยดูแลฤดูกาล เพื่อให้ขนาดดอกไม้โตพอเหมาะ
อื
เออเพื่อไม่ให้สายลมกันโชกแรง
ม
พระอาทิตย์ไม่ส่องแสงจ้า
และไม่หนาวเหน็บในฤดูหนาวจนหูของพวกเจ้าชา
ใช่ทำไมคงแย่แน่ ผมว่าเราควรให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่ง
อ้า
ใช่
ว่า
อ่า
ถ้าเขาสัญญาว่าจะไม่ค้นหาหินวิเศษอีก
เราสัญญ
เอาไม่แล้ว
ไม่ไม่ไม่แล้ว
า
ดีแล้ว
อา
ทีนี้ข้าจะทำให้ฤดูกาลของโลกสมดุลอีกครั้ง หินวิเศษที่ควบคุมฤดูทั้งสี่ จงให้โลกกลับมาดังเดิมอีกครั้ง
อืม
พวกเราพร้อมทุกตัวแล้วไทม์มาสเตอร์
เอาสนิฟเฟิลไปด้วยนะ
ย่าย่าย่า บิ๊กออกสั่งให้มาพบไทม์มาสเตอร์ก๊อกเหล่านี้อยู่มาก่อนพวกสุนัขบิน บิ๊กออกอยากอยู่ในหมู่บ้าน
ใช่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 
พวกเขาพยายามอยู่อย่างสันติกับพวกเจ้าแต่เจ้าก็ไม่สงบสักทีกลับไปที่ปราสาทพวกเจ้าและสำนึกบุญคุณพวกเขาที่ไม่ลงโทษเจ้า
ไม่ยุติธรรม ไม่ยุติธรรม
อ๋อกลายเป็นเด็กไปเลยอ่ะเขาต้องให้เวลาเขาหน่อยนะ
นั่นเหมาะกับเขาที่สุดแล้ว โลกจงหมุนกลับเวลาจงย้อนไป เปลี่ยนเขาให้สู่ชีวิตเริ่มต้น
ไม่
โยเดี๋ยวนี้
สนิฟเฟิล
เจ้าจงแสดงความรอบรู้และความกล้าสนิฟเฟิล เจ้าจงอยู่ที่เกาะนี้เพื่อปกครองพวกก๊อกให้อยู่อย่างสันติ
เย้
สนิฟเฟิลดีใจด้วย
ใช่เลย
สนิฟเฟิลดีใจด้วยนายเก่งจริงๆเลย
ไม่เอาอ่ะ ไม่เอา
โกโก้กลับบ้านด้วย
นายไปกับเราก็ได้ แต่นายก็ไม่ได้เป็นเจ้าป่า และถ้านายพยายามปกครองเหล่าสัตว์พวกนี้ฉันก็จะส่งเนสซี่ให้มาดูนายอีกที
ไม่ ไม่ ไม่เอา โกโก้ทำดี
โอ้ย สายหรือยังเนี่ยตายจริงคงยังไม่สายใช่ไหม
<laughs> มาตรงเวลาเป๊ะเลยดรทิมลี่เซตเวลาให้ตรงกับงานเลี้ยงวันเกิดของผมที่วีโป้แลนด์
แป๊บหนึ่งนะ หนึ่งส่วนสามของเมื่อวาน หารด้วยพรุ่งนี้ ฉันว่าน่าจะ ตรงเป๊ะ
ฤดูผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เวลาเท่านั้นจะบอกได้ว่าเจ้าจะไปไหน
ว้าว
ลาก่อนลาวิโป
และตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับวีโป้แลนด์ ถ้าด็อกเตอร์ทิมลี่เซตเวลาที่ถูกต้องนะ
Na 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 na. Vipo, you must get the stones and find your way back home. Vipo.